ให้เป็นจุดเป็นจุด
นั่งเลย
ให้เป็นจุดเป็นจุดเนี่ย เออ
อ่าโอเคครับ
ยิ้มไหมล่ะ ได้ไม่ยิ้มล่ะ
ครับ
เวลายิ้มเวลาเล่น
โอ้เออ
ได้ไหมได้ไหม
อืม
เดี๋ยว
ยันนาสาวนะครับ ที่ ช่วย ดีนะครับให้เกี่ยวนะครับ แต่ไปหาหมอนะ โยนมาแล้ว นี่ก็อาสามายันดู นะครับ โดยเฉพาะ ช่วงประสบ อุบัติเหตุนะครับ อายันนาสาวแล้วก็วันนี้ก็ เจนเล็กบานะครับ
อืม
ข้าวไปเลยทีไหนก็ข้าวไม่ได้เลย
ที่
<laughs>
ช่วยดูแลนะครับช่วยดูแล
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
นะ
เดี๋ยวคอยมาเก็ตยา
ไม่ว่า จะอาบน้ำ อยู่ว่ามันก็ที่เดียว โดยเฉพาะอายนาสาวเหมือนกันนั่นก็
ไอ้ก็ของ
คือน้องทำได้แต่พี่บางทีก็มันไปช่วยใจใช่ไหม เต้เดียวเต้ไรนี่ก็มันนี้ มันคือกินไม่ได้แต่นั้น <laughs> ไม่ได้บอกพี่ โดยเฉพาะน้องนอนกลางคืนแล้วนี่